การรถไฟแห่งประเทศไทยทดสอบเดินรถไฟชานเมืองสายสีแดง ช่วงบางซื่อ-ตลิ่งชันแล้วค่ะ ในระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร รวม สาม สถานี ได้แก่สถานีบางซ่อน สถานีบางบำรุ และสถานีตลิ่งชัน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกหลังจากก่อสร้างเส้นทางนี้มาเกือบ สิบ ปี ซึ่งผลการทดสอบในเบื้องต้น พบว่าไม่มีปัญหาติดขัดใดๆ สำหรับการทดสอบช่วงแรกนี้เป็นการนำรถไฟฟ้าวิ่งทดสอบระบบที่ได้ติดตั้งบนสายตะวันตก เพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของการติดตั้งระบบจ่ายไฟเหนือหัว ระบบอาณัติสัญญาณ ระบบราง และเขตโครงสร้างสถานี อย่างไรก็ตามการทดสอบครั้งนี้ ใช้ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนข้อกังวลว่าเส้นทางก่อสร้างเสร็จมานาน จะมีผลต่อความปลอดภัยในการเดินรถหรือไม่นั้น ยืนยันว่าปลอดภัยแน่นอน ซึ่งจากการทดสอบก็ไม่มีปัญหาอะไร ขบวนรถสามารถวิ่งได้ตามปกติ โดยการทดสอบนี้จะดำเนินการต่อเนื่องทุกวัน แต่เป็นบางช่วงเวลาค่ะ สำหรับการทดสอบเดินรถเส้นทางสายเหนือ ช่วงบางซื่อรังสิต จากสถานีวัดเสมียนนารี ถึงสถานีรังสิต ยังคงทดสอบเดินรถอย่างต่อเนื่อง ไม่พบปัญหาใดๆเช่นกันค่ะ คาดว่าทั้งสองเส้นทางจะเริ่มทดสอบระบบรวมได้ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ จากนั้นประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มทดสอบเดินรถเสมือนจริงเป็นเวลา สี่ เดือน และหากไม่ติดขัดปัญหาใดๆ คาดว่าจะเปิดเดินรถให้บริการประชาชนอย่างเป็นทางการ ได้ประมาณเดือนกรกฎาคม หกสี่ ตามแผนที่วางไว้ค่ะ สำหรับขบวนรถจากประเทศญี่ปุ่นมายังประเทศไทยขณะนี้ การรถไฟรับมอบขบวนรถแล้ว ยี่สิบสาม ขบวน จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ขบวน ประกอบไปด้วย หก ตู้ สิบสี่ ขบวน และ สี่ ตู้ เก้า ขบวน ส่วนที่เหลืออีก สอง ขบวนสุดท้าย ประกอบไปด้วย หก ตู้ หนึ่ง ขบวน และ สี่ ตู้ หนึ่ง ขบวน จะมาถึงประเทศไทยต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ขณะนี้ขบวนรถทุกคันจอดอยู่ที่โรงซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่สถานีกลางบางซื่อ โดยจะทยอยสลับสับเปลี่ยนในการขึ้นทดสอบเดินรถทุกคัน